ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ คู่เอกคู่นำรายการสำหรับค่ำคืนนี้มาแล้วนะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นทีมชาติไทยเดินสายนะครับเสื้อเหลืองนะครับเป็นทางด้านของเสกสรรทับทอง ทีมชาติไทยนะครับควงคู่กับ โทนี่บางเลนนะครับหรือว่าพรเทพทินบางบนนะครับเป็นนักกีฬาทีมชาติชุดปัจจุบันนะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับตะกร้อเดินสายนะครับหนึ่งบางชันควงคู่กับซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ ทีมงานของโคราชนะครับฝั่งโน้นนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับเป็นการแลกข้ามหัวแปรระหว่าง โทนี่บางเลนกับหนึ่งบางชันนะครับแลกข้ามหัวแปรกันนะครับเกมอยู่ที่สิบสามแต้มชิงรางวัลอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เหลี่ยมอะไรครับแจ้งไปเรียบร้อยนะครับ เป็นตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับระหว่างโทนี่บางเลนกับหนึ่งบางชันและข้ามหัวแปรกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ ถือว่าเป็นเวทระดับต้นๆเลยนะครับทีมชาติปะทะเดินสายนะครับ เอาละครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเป็นฝั่งทางทีมงานโคราชได้ออกลูกเสิร์ฟก่อนนะครับโดยซุปเปอร์แม็กนะครับ โทนี่ โมโหดีนะครับเจ้าของส่วนสูงร้อยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับสำหรับ พรเทพทินบางบนนะครับ โทนี่บางเลนนะครับ ทีมชาติควงคู่กันนะครับเสกสรรทับทองนะครับกับโทนี่นะครับ ฝั่งไหนต่อครับ ก็ไม่รู้นะแอดมินไม่สนับสนุนนะครับเรื่องตลาดหุ้นนะครับ การกีฬาเท่านั้นนะครับก็น่าจะเป็นฝั่งโน้นนะครับตลาดหุ้นดูดีกว่านะครับซุปเปอร์แม็กโคราชกับหนึ่งบางชันเพราะว่า ฟอร์มกำลังสดนะครับหนึ่งบางชันกับซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับไฟต์ล่าสุดมาเตะสนามแห่งนี้นะครับเอาชนะทีมงานของรามอินทราไปได้นะครับหนึ่งบางชันเอาชนะจ่าแฮกรามอินทราไปในเหลี่ยมหัวแปรนะครับ ส่วนโทนี่นะครับโทนี่บางเลน ก็ไม่ได้เตะ สายชิงเงินรางวัลนี้นานแล้วนะครับหลาย ก็จำไม่ได้นะไฟล่าสุดว่าเตะกัน เมื่อกี่เดือนนะครับที่ผ่านมานะครับ แต่ก็จำได้นะว่าโทนี่นี่ โทนี่กับเสกสรรเคยปะทะกับ ทีมงานโคราชมาแล้วนะครับ อุ้มกับทางด้านของโจโคราชนะครับเจอกันมาแล้วนะครับ ฝั่งที่หันหลังนี่ก็ถือว่าเป็นเวท ถือว่าไม่ธรรมดานะครับดีกรีทีมชาตินะครับ ปะทะเวทสูงๆนี่มาเยอะนะครับเดินสายนี่ก็ไม่ธรรมดานะสำหรับเสกสรรนะครับ เขาเกมนะครับ สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ไหลเข้าไปโทนี่กดจ่อๆไม่เหลือนะครับ แทบไม่ต้องกระโดดนะครับจังหวะการเข้าทำของโทนี่นะครับ ยืนก็ท่วมเน็ตแล้วนะครับ การทำเนี่ยก็คนละสไตล์นะครับที่หนึ่งบางชันเนี่ยกระโดดเทคตัวสูงมงแรงแข็งแกร่งนะครับส่วนโทนี่เนี่ยกระโดดเทคตัวกดนะครับเอ้ารถกระชอกมาเสกสรรไหลเข้าไปโทนี่กดจอๆเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ สกอร์แรกมาแล้วนะครับทีมชาติไทยนะครับขยับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ แต่นะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับเกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทอง จี้ไปหาหนึ่งบางชันนะครับซุปเปอร์แม็กไหลเข้ามาจ่อๆเหมือนกันนะครับตีหายนะครับ ถือว่าเป็นคู่ฮอตด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับเสกสรรโทนี่เนี่ยก็เล่นเหลี่ยมนี้เข้าขากันดีนะครับ การป้อนเกมนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเสกสรรทับทองนะครับ ตัวยกอาชีพนะครับ ซุปเปอร์แม็กโคราชเนี่ยช่วงหลังๆก็ หันมาเป็นตัวยกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เอ้าตีเกี่ยวซุปเปอร์แม็ก หนึ่งบางชั้นไหลเข้ามาโฉบเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตีไปโดนเกี่ยวนะครับจังหวะนี้นะครับ สกอร์กลับมาเท่ากันแล้วนะครับต้องขอโทษขอโพยนะฮะหนึ่งโคอ่าหนึ่งบางชันนะครับ ตียัดลำตัวเลยนะครับ แต่นะครับหนึ่งเท่านะครับเกมเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราช ตัดยอดมานะครับเสกสรรรับหนึ่งสองเข้าไปจ่อๆหัวเนตกดหายนะครับ แม็กหายเจ็บแล้วเหรอครับซุปเปอร์แม็กโคราช ก็ยังมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าเรื้อรังอยู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะครับอาการบาดเจ็บของซุปเปอร์แม็กโคราชแต่ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ ยังเตะได้อยู่นะครับ ช่วงหลังก็หันมาเป็นตะกร้อตัวยกอาชีพแล้วนะครับซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ เสิร์ฟช่องกลางนะครับหน้าซ้ายซูเปอร์แม็กยกเข้ามาหนึ่งบางชันตีมาติดเกี่ยวโทนี่เสกสรรไล่เข้าไปโทนี่ตีโอ้ยลูกนี้โดนกลางกระหม่อมลูกออกหลังนะครับไม่เป็นแต้มนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของทีมงานโคราชนะครับ หนึ่งเท่าซูเปอร์แม็กจี้มาหาโทนี่นะครับเปิดเสกสรรไหลไป ตียาวไปติดเกี่ยวหลังเท้าซูเปอร์แม็กหนึ่งบางชันลากมาโอ้โหลูกนี้ กาที่จะ ตียัดตัวทางด้านของเสกสรรไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทองนะครับ ตัดยอดไปหาซูเปอร์แม็กตักหลังเท้ากระชอกมาเสียนะครับ โอ้ยเสิร์ฟดีนะครับจังหวะนี้นะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางทีมชาติเดินสายนะครับขยับขึ้นนำสองต่อหนึ่งนะครับ แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับเสกสรรทับทองจี้ไปหาหนึ่งนะครับเปิดซูเปอร์แม็กลุกมาค่อนข้างจะห่างติดเกี่ยวโทนี่ตักหลังเท้าไปเวอร์ไปถึงโอ้ยลูกนี้จังหวะการ ตามน้ำไปชนตะข่ายนะครับเบรกไม่ทันนะครับโทนี่นะครับ โบ๊ทชนะไหมครับน้องโบ๊ทสายสามแพ้นะครับแพ้มาตินพันเพชรไปขาดรอยนะครับ สิบสามต่อห้าแต้มนะครับเป็นตะกร้อเหลี่ยมเทพๆนะครับหลังเท้าล้วนๆนะครับ เตะจบลงไปเรียบร้อยคู่ที่ผ่านมานะครับ แต้มยังอยู่ที่หนึ่งต่อสองนะโทนี่ขยับตัวกดหายนะครับ แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของเสกสรร ตัดยอดหาซุปเปอร์แม็กอีกครั้งหนึ่งกระชอกเน็ตยังอยู่ไหลเข้ามาไอเรียบร้อยนะครับ โอ้เสิร์ฟดีนะครับเสกสรรทับทองนะครับทัดหัวเน็ตไปนะครับจะเอาแต้มอีกนะครับ
ตัวไม่ต้องขยับหรอกร่องเดียว
แต้มนะครับหนึ่งต่อสองนะครับ
หัวเบอร์หนึ่งประเทศไทยครับฝั่งโน้น
ซูเปอร์แม็กนะครับจุดพลุมา โทนี่เปิดนะครับเสกสรรไหลเข้าไปปิมปิมตีติดเกี่ยวหนึ่งบางชั้นรับแล้วก็กดมายังอยู่เกี่ยวเข่าคืนไหลเข้าไปโทนี่ตีโอ้ยลูกนี้เป็นแต้ม
เข้าเท่ากันนะครับเสมอ
ฝั่งทางซุปเปอร์แม็กโคราชกับหนึ่งบางชันตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับสองต่อสองนะครับ ต่างฝั่งต่างโชว์เกมเกี่ยวด้วยเข่านะครับหนึ่งบางชันนี่เกี่ยวเข่าก่อนนะครับเกี่ยวเข่าแล้วก็ลากตีมาตีเกี่ยวเข่าเสกสรรทับทองนะครับไหลไปสวยแต่โทนี่นี่กดใส่ตาข่ายนะครับ เกมเขาทำนี้ไม่แตกต่างนะครับ สองเท่านะครับ ซุปเปอร์แม็กจี้มาเอายัดเลขสี่ไหลป้อนไปโทนี่ตีสาดเจ้าหนึ่งบางชันเกี่ยวได้ยกลากมากดจอจอเป็นแต้มมานะครับพลิกขึ้นนำสองอ่าสามต่อสองนะครับ โอ้หนึ่งบางชันนะแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ เกี่ยวได้แล้วก็ลากมาหัวเน็ตจ่อๆนะครับเบรกอยู่นะครับ พลิกแซงแล้วนะครับ ทีมงานของโคราชนะครับ แต่นะครับสามต่อสองตัดหน้าขวานะครับ เสกสรรยกไหลไปโทนี่สับจอจอหัวไปชนตาข่ายนะครับ เป็นแต้มของฝั่งซุปเปอร์แม็กโคราชกับหนึ่งบางชันหนีออกไปเป็นสี่ต่อสองนะครับ จังหวะนี้ทางด้านของเสกสรรนี่เล่นลูกช็อตนะครับยกต่ำนะครับ ทำให้จังหวะของโทนี่นี่ตีลูก มันแหลมนะครับไม่ทันนะครับ ต้องยกให้สูงไว้นะครับเพราะว่าโทนี่นี่เขาก็ตัวสูงแล้วนะครับ
ซุปเปอร์แม็กจะเสิร์ฟไปไหนนะครับผม
แต่นะครับสี่ต่อสองนะครับ
เสิร์ฟมาให้
ซุปเปอร์แม็ก กี้มาเสกสรร ยกไหลไปแหลมอีกแล้วตียาวหนึ่งบางชันลูกนี้ต้องแก้นะครับข้ามา
ไม่แปร
ออกหลังนะครับ นี่นะครับถ้าตียาวๆนี่มีเปอร์เซ็นต์โดนเกี่ยวนะครับเพราะว่าซูเปอร์แม็กโคราชกับหนึ่งบางชันนี่ไม่ธรรมดานะครับเกมเกี่ยวนี่ ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่นะครับสองต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟของโทนี่ จี้ไปหาซูเปอร์แม็กนะครับยกไหลเข้ามาหนึ่งบางชันตีจ่อๆไม่เหลือนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
ลูกยาวเดียวแล้ว ฝังให้เขาไปได้ป่ะ พันสามเลยครับ
แต่นะครับสี่ต่อสองอยู่นะครับซูเปอร์แม็กโคราชจี้มาหาโทนี่นะครับเปิดเสกสรรไหลไปลูกนี้ล้นเบอร์ไม่ถึงเอ้าโอ้ยเจอทางด้านของหนึ่งบางชันรับแปรกระชอกมานะครับเป็นแต้มนะครับ คืนนำเป็นห้าต่อสองแล้วนะครับ
ไปอีกหนึ่งแต้ม
แต้มนะครับห้าต่อสองนะครับ
เอาละครับ ซุปเปอร์แม็กจะเสิร์ฟไปไหนครับ
อืมไล่ขวามาหาเสกนะเสกสรรมีปีโทนี่ตีนะครับ
โอ้โหมาแล้วละครับพอใส่เสื้อใหม่แล้วครับเปิดอย่างสวยแล้วครับน้องเสกครับ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ยังไม่หลุดนะครับสำหรับเสกสรรนะครับ
มาดีแล้วนะ
แต้มนะครับสองต่อห้านะครับ
น้องเขาเสิร์ฟไปหา
เสกสรรตัดยอดไปหนึ่งบางชันยังเปิดได้อยู่
เปิด
ซูเปอร์แม็กโรยเข้ามา สกิดโอ้โหเปลี่ยนทางนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
ให้น้องเสกเสีย
หลังมันถึงแล้วกู จิ้มตาแม่งเลยตีนอ่ะ
หลุดไปครับ
ทำงานเป็นทีมก่อน ดีสิสวยแล้ว
เสื้อดำกางเกงดำคือน้องเสกสรรครับเปลี่ยนเสื้อมาใหม่ครับ
แต่นะครับห้าต่อสองอยู่นะครับ
ห้าต่อสอง
หยอดมาช่องกลางเอามีแบ็ก โทนี่แก้ไขก็ไม่ก่อนลูกนี้ตะก็ออกเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทาง เดินสายโคราชนะครับ
ไทยของเรา
ขยับทิ้งไปเป็นหกต่อสองแล้วนะครับ
ไปอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ
เขาเสือไปข้าม
แต้มนะครับหกต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของซูเปอร์แม็กโคราช หยอดมาหน้าขวานะตัดข้างไม่ถนัดเสกสรรไหลเข้าไปโทนี่สับหายนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสองต่อหก
หนึ่งสองร้อยครับชอบนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์อสดไหมครับสดนะครับไลฟ์สดนะครับ
สองต่อ
สวัสดีครับแอดขอบคุณที่ถ่ายให้ชมครับครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคุณเบียร์เฟอร์นิเจอร์ซิ่งนะครับ สองต่อหกนะครับตามหลังสี่แต้มนะครับ ซูเปอร์แม็กยกไหลเข้ามาหนึ่งบางชันแต่ยอดนี่นะครับมาแล้วนะเกมหยอดของซูเปอร์แม็กโคอ่าหนึ่งบางชันนะครับ ยกสูงสูงนะครับคุณคงกระพันธ์นะครับ ชิงเท่าไหร่ครับ ชิงอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับ
เน้นหน่อย เดี๋ยวนะ
แต้มนะครับหกต่อสองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โยงหลังนะครับ โทนี่เปิดเสกสรร ไหลไปสวยงามเอ้าตีออกโอ้โหลูกจอจอนิ่งๆนะครับ ไม่
ขอโทษด้วยครับ ผมคิดว่าแบบนี้แหละครับ
ไม่อยากจะเชื่อนะครับจังหวะเกมยกเน่งๆอย่างนี้โทนี่จะตีเสียนะครับ
ผมน่าจะเปลี่ยนข้าง
เป็นแต้มของฝั่งทางโคราชเดินสายนะครับ หนีไปเป็น เจ็ดต่อสองนะครับครึ่งทางของเกมนะครับ
จานโอ้
โคราชมาอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนทีมงานบางเลนไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
คอมเมนต์
ใครเป็นต่อกันไหม <laughs> ฝั่งที่หันหลังนะครับฝั่งนี้นะครับ
มาตรงๆจะได้อ่าน
หนึ่งบางชันกับซุปเปอร์แม็กโคราชนะครับ
โอเคครับผม ก็ขอไป
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ
ไม่
ก็ไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ
หนึ่งบางครั้ง
แต้มนะครับเจ็ดต่อสองนะครับซุปเปอร์แม็กตัดหน้าสายโทนี่นะครับข้างถนัดเสกสรรไหลป้อนมาสวยๆนะครับตีหายนะครับ
น้องเขายิงโขง สองต่อเจ็ดนะครับผม
แต้มนะครับยังอยู่ที่สองต่อเจ็ดนะครับโทนี่ไล่ทางขวาเอ้าซุปเปอร์แม็กลูกแรกไม่ค่อยดีลูกสองไหลล้นนะฮะ เสกสรรรับหนึ่งสองเข้ามาโทนี่กดมาติดเกี่ยวซ้ายโทนี่อ่าซุปเปอร์แม็กหนึ่งบางชันตีคืนเรียบร้อยโอ้ยไม่เป็นแต้มนะครับ กะจะเอาแต้มซะหน่อยนะครับตีมาติดเกี่ยวซ้ายของซุปเปอร์แม็กโคราชเฉยเลยนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะพี่เสกอ่อยนะครับโอ้เขาไม่อ่อยกันแล้วนะครับพี่เสกสรรนะครับ เสกสรรนี่เขาเอาจริงแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เขาเขาเหนียวนะครับ ทางด้านของหนึ่งบางชันเนี่ยเขาก็ตีตีดีนะครับตีแรงด้วยนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อสองอยู่นะครับ
เข้ามาชม
ซุปเปอร์แม็กนะครับจี้ไปเสกสรรเปิดหัวยกไหลเข้ามาสวยงามตี ตีดีนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
นี่นะครับ
หมอปลาก็มานะครับใช่นะครับหมอปลาอีสานนะครับ
เกี่ยวน้องหนึ่งบางชันครับผม
ข้างละแสนเขาคงไม่อ่อย
โดน
ก็ร่วมๆข้างละแสนอัพนะครับเพราะว่าทีมงานบางเลนเนี่ยเขา สู้ราคาคานอกไปนะครับ
เสิร์ฟ
ก็เกือบ เกือบแสนเหมือนกันนะครับ
สองต่อเจ็ดครับผม
แต้มนะครับสองต่อเจ็ด
ไปไหนน้องโทนี่เสิร์ฟ
เสิร์ฟมาซูเปอร์แม็กยกเข้าไปสวยงามนะครับหนึ่งบางชันกดหายนะครับ
สูงร้อยหกสิบกว่าหนึ่งสูงเท่าไหร่เดินออกไป
แต้มนะครับเจ็ดต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของซูเปอร์แม็กโคราช จีไปหาเสกนะครับ ยกไหลเข้ามาห่างนะฮะโทนี่ ตีลูกนี้เหลี่ยมดีนะครับลูกลงหลังนะครับ
น้องโทนี่ครับ
พี่มาติน กับบูธใครชนะครับ เป็นทางด้านของมาตินพันเพชรชนะบูธสายสามไปได้นะครับ ครับ แต้มนะครับสองต่อเจ็ดนะครับ ซุปเปอร์แม็กยกไหลห่างนะครับต่ำ โทนี่ลูกนี้รูด เสียนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ร่มเกล้าชัดเจนครับพิชิตครับผมนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับ
อะไรก็ขยันคุยคุย
แต้มนะครับเจ็ดต่อสองนะครับ เกมเสิร์ฟของซูเปอร์แม็กตัดยอดหน้าขวาหงายเลขสี่นะฮะยกไหลเข้ามาโทนี่จิ้มไม่ถึงเอ้าลั่นเอ้ายังอยู่ ตียงหลังเรียบร้อยไหม โอ้เรียบร้อยนะครับเป็นแต้ม เอาแต้มจนได้นะครับสำหรับหนึ่งบางชันนะครับ ทุ่มเทสุดๆนะครับสำหรับหนึ่งบางชันนะครับ
อีกหนึ่งแต้มครับแปดต่อสองแล้วนะครับ
หนีไปเป็นแปดต่อสองแล้วนะครับ
นำห่างไปกลับมา
แต้มนะครับแปดต่อสองนะครับลูกเสิร์ฟของซุปเปอร์แม็กโคราช ไล่ จี้ไปหาโทนี่นะครับเสกสรรไหลป้อนมาตีมาเกี่ยวได้อีกแล้ว หนึ่งบางชันไหลไปยอดดักได้นะฮะเสกสรรยกไปอีกครั้งหนึ่งโทนี่ตีเรียบร้อยนะครับ โอ้กดจ่อๆยังไม่ลงอีกนะครับเหนียวเหลือเกินนะครับฝั่งนี้นะครับ
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
มีอีกกี่คู่ครับ เอ่อเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าคู่ต่อไปจะเป็นใครเตะนะครับ แต้มนะครับสองต่อแปดนะครับ เสกสรรนะฮะจี้มาหนึ่งบางชันเปิดสวยซุปเปอร์แม็กไหลสวยตียาวเรียบร้อยนะครับ รับยากนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันพุ่งแรงนะครับ
อันอื่นพลาดไม่ได้นะครับ
ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ทำงานครับนะครับครับผมนะครับ
มีฝั่ง
ราตรีสวัสดิ์นะครับดึกแล้วนะครับท่านไหนที่ ต้องทำงานก็ต้องหลับนอนนะครับ
สู้เขาได้
ก็เข้ามาดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์หรือว่าทางช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวแอดมินนำไปลงให้ดูนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แต้มนะครับแปดต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของซูเปอร์แม็กไล่หน้าซ้าย เสกสรรไหลมาล้นเอาเวอร์ไม่ถึงฟาวนะครับเป็นแต้มนะครับ
นี่วิ่งมาตำเน็ตอีกแล้ว
ขยับไปเป็นเก้าต่อสองเลยนะครับ
ตำแต่เน็ตเลยนะครับน้องโทนี่ครับ โอ้ทีมชาติไทย
ทิ้งห่างแล้วนะครับ
สายหัวเลยน้องโทนี่ครับ
ความกำลังสดนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อสองซูเปอร์แม็กโคราชไล่หน้าซ้ายเอาโทนี่ลั่นมาหนึ่งบางจันเปิด
แต้มอีกหรือเปล่า
ตีเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ หนีไปเป็นสิบต่อสองแล้วนะครับ
เปิดล้นมา ของหนุ่มบางชันจับ ลงแปรแล้วโขกหัวไปอย่างสวยงามครับโอ้โหแต้มตอนนี้สิบต่อสองแต้มนะครับ ทีมชาติไทยแต้มสองไม่
น่าจะลำบากแล้วนะครับเสกสรรโทนี่นะครับ
โอ้โหได้แค
แต้มนะครับสิบต่อสองนะครับ
แปดครับ
หัวแม็กนะครับเลือกโยงนะครับหาโทนี่ เสกสรรไหลป้อนมา ตีแก้มาดีนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สุดยอดหนึ่งบางชันครับผมนะครับ สู้กันไม่ได้เลยใช่นะครับครับผมสวัสดีทางด้านของพี่ป๊อกคูกระดึงนะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีคุณแล้วแต่มดนะครับเข้ามารับชมนะครับชิงเท่าไหร่ ชิงอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับ
มี
แต่นะครับสองต่อสิบนะครับเกมเสิร์ฟของเสกสรรหยอดหน้าขวาซูเปอร์แม็กตักหลังเท้าไหลเข้าไปหนึ่งบางชันโอ้ยกดจ่อๆไม่เหลือนะครับ ข้ามหัวหนึ่งแม็กผมมองว่าต่อสามสองยังได้ยังเตะได้ครับ เนียนตาจริงๆครับคู่นี้ใช่นะฮะ หนึ่งซูเปอร์แม็กนะครับ ต่อคนสามสองนี่ก็ยังยังสู้ได้นะครับผมก็มองอย่างนั้นนะครับ แต่นะครับสิบต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของซูเปอร์แม็กโคราช ตัดยอดนะครับหาโทนี่ เสกสรรไหลมา ตีตีเกี่ยวหลังเท้าซูเปอร์แม็กหนึ่งบางชันลากแล้วก็ขยกตัวสับเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ
น้องหนึ่งบางชัน
ทิ้งออกไปสิบเอ็ดต่อสองแล้วนะครับ
ครับ แพ้คนเก่าเลยครับ
หลายเกมแล้วนะครับ ทิ้งห่างนะครับ สิบเอ็ดต่อสองนะครับ
ต่อสองครับแต้มขาดลอยซุปเปอร์แม็กเสิร์ฟไปไหนครับ
ตัดยอดนะฮะหน้าซ้ายเอ้ามีแบ็ค ไหลมาตีเกี่ยวลูกนี้ ยกไหลไปตีเอ้าโทนี่ยังอยู่เอ้าโอ้จะเล่นอะไรเอ่ยเจ้า โทนี่ โอ้กระโดดไม่ทันแล้วนะครับ จะหลอกนะครับแต่ลูกไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทีมงานเดินสายนะครับ ขึ้นแทนเรียบร้อยสิบสองต่อ สองแต้มเลยนะครับนอกรอบแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้ต้องยกให้
ไม่ได้เขาเลย
เขาครับคู่นี้ใช่นะครับต้องยกให้ฝั่งนี้นะครับกำลังฮอตทีเดียวนะครับ
น้องเขาแบบ
สิบสองต่อสองนะครับแต้มเดียวเกม
เอาไม่ได้แล้วเขาเลยยกขาเลย
ปิดเกมได้ไหมซุปเปอร์แม็กจี้ไปเสกสรรหน้าขวายกไหลมาโทนี่กดมาติดเกี่ยวหนึ่งบางชันหลังเท้าไหล ลากตียอดเกโว แน่นอนจริงๆนะครับหนึ่งบางชันนะครับแข็งแกร่งนะครับ
น้องหนึ่งบางชันกับซุปเปอร์แม็กโคราช
ต้องไปเจอตะขุนโจรครับนะครับคุณฟิต
ต่อสอง
อิด
ขาดลอยครับผมทีมชาติไทยเรา
ครับ ครับผมนะครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับเป็นทีมงานของโคราชนะครับเอาชนะ ทีมชาติเดินสายไปได้ด้วยสกอร์ค่อนข้างจะขาดรอยสิบสอง สิบสามต่อสองแต้มนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์ Facebook ของชิดภูพานแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีครับ